กรมหม่อนไหมเตรียมจัดงานตรานกยูงพระราชทาน ครั้งที่ 18 มุ่งผลักดันมาตรฐานไหมไทย สร้างชื่อสร้างรายได้ให้ประเทศ เมื่อวันพุธที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมาที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายประยูร อินทสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และนายประกอบเผ่าพงศ์อธิบดีกรมหม่อนไหม แถลงข่าวเตรียมจัดงานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยครั้งที่ 18 ประจำปี 2566 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2566 ที่ทรงสืบสานและทรงให้ความสำคัญกับผ้าไหมไทย พร้อมผลักดันมาตรฐานไหมไทย มุ่งสร้างชื่อเสียง สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ สำหรับการจัดงานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทย จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 31 สิงหาคม ถึง 3 กันยายน 2566 ณ ฮ.6-7 Impact เมืองทองธานี โดยมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย รวมไปถึงการออกร้านจำหน่ายผ้าไหมและผลิตภัณฑ์ไหมไทย และสินค้าหม่อนไหมมากกว่า 200 ร้านค้าอีกด้วยค่ะ
ในวันนี้นะครับก็ เนื่องจากได้จัดงานเพื่อรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวง นะครับที่ ได้ ทรงมี นะครับ คุณานุปการนะครับให้กับพี่น้องประชาชน ชาวไทยและก็โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ ได้ ส่งเสริม นะครับและก็พระราชทานนะครับ เป็น นะครับตำนานสืบสานตำนานไหมไทยขึ้นมานะครับแล้วก็เราก็คิดว่าในการพระราชทาน นะครับ ตรงนี้มาเนี่ยนะฮะก็จะทำให้ นะครับผ้า ไหมไทย นะครับได้มีเอกลักษณ์ได้มีคุณค่านะฮะแล้วก็ มี อัตลักษณ์มีสัญลักษณ์และก็สง่างามยิ่งขึ้น นะครับแล้ว ก็ได้จัดงานเพื่อสืบสานและก็เฉลิมพระเกียรติ งาน สืบพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยขึ้นมาครับในปีนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับในงานเนี่ยก็มีหลายส่วน นะครับ ที่จะได้มีการนำเสนอนะครับสิ่งหนึ่งที่ ต้องการที่เรา ต้องการเน้นหนักเลยเนี่ยก็คือว่า ทางผมกับท่านอธิบดี กรมหม่อนไหมเนี่ยก็จะ นอกจากที่จะเน้นนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์เพื่อเผยแพร่นะฮะแล้วก็เพื่อที่จะให้มีการเลือกซื้อนะครับผ้าไหมกันแล้วในประเทศแล้วเนี่ยนะฮะสิ่งที่เน้นของปีนี้ก็คืออยากจะให้มีการประชาสัมพันธ์และก็มี เผยแพร่นะฮะไประดับโลกแล้วนะฮะเพื่อให้ออกไปยัง ประเทศต่างๆ ซึ่งมันก็เป็นนโยบายแนวทางการขับเคลื่อนของกระทรวงเกษตรที่ทำอยู่ณวันนี้ด้วยครับสิ่งที่ผมจะต้อง บอกพวกเราก็คือว่าก็จะเชิญชวนนะครับให้ ไป ร่วมงานนะครับ ที่จะสืบสานไหมไทยด้วยกันนะฮะที่จะจัดในครั้ง 18 ในครั้งหน้านี้นะฮะเพื่อไปเลือกซื้อแล้วก็ไปสนับสนุนนะครับแล้วก็ไป เป็นส่วนหนึ่งในการ ให้กำลังใจนะครับสร้างฝันและกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะครับเพราะว่า ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยพี่น้องคนไทยด้วยกันเนี่ยสนับสนุนสินค้าไทยสนับสนุนสินค้าซึ่งเป็นไหมไทยเนี่ยนะฮะพี่น้องเกษตรกรที่ เลี้ยงหม่อนนะครับ เพื่อที่จะมาทำผ้าไหมเนี่ยก็จะอยู่ในอาชีพแล้วก็มีความมั่นคงในอาชีพอย่างยั่งยืนเพราะนั้นก็จะขอเชิญชวนให้ไปสนับสนุนไปเลือกซื้อนะครับผ้า ไหมในวันงานที่เราจะได้จัดขึ้นในครั้งที่ 18 นี้ครับ
ขอบคุณท่านปลัดกระทรวงนะครับว่าจริงๆเรามองว่าไฮไลท์ ที่สำคัญเนี่ยอยากให้เห็น เรื่องการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมที่ทั้งระบบ ครบวงจรนะครับตั้งแต่ ต้นน้ำก็เรื่องการ ปลูกหม่อน เกษตรกรที่ปลูกหม่อนเนี่ยจริงๆไหมเนี่ยไหมมีหลายชนิดเนาะ ไหมที่เราเห็นทั่วไปก็จะเป็นไหมที่กินใบหม่อนเพราะฉะนั้น ในงานนี้นะครับก็จะเห็นมีแปลงหม่อนที่สวยงามเห็นต้นหม่อนที่เกินกว่า10 ปีต้นใหญ่ๆนะครับก็จะเป็นไฮไลท์ที่เห็นว่าบางคนอาจจะเห็นต้นหม่อนที่ผลิต น้ำหม่อนมาจากไหนแล้วไหมกินใบหม่อนได้ยังไงนะครับก็จะได้เห็นภาพตรงนี้มี การ แสดงนิทรรศการที่มีชีวิตนะครับ มีเห็นไหมตัวจริงๆมีคนมาเลี้ยงมาทอผ้าจริงๆแล้วก็ ที่ต่อเนื่องเลยตรง ที่เป็นพอเป็นผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยก็จะเป็น Silk Home Silk Home เนี่ยจริงๆถ้าเรามองพาห้องมาหนึ่งห้องเนี่ย ในชีวิตประจำวันตั้งแต่เราตื่นนอนมาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับไหม เราใช้อะไรได้บ้างนะครับตั้งแต่ในห้องน้ำยัน ตื่นนอนขึ้นมาจนถึงเราจะนอนอีกเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องไหมก็ให้ไปดูในงานนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนสำคัญที่เรา มีผลการประกวดเส้นไหมผ้าไหมทั่วประเทศนะครับซึ่งเราได้ดำเนินการมาแล้วก็จะมาโชว์ในงานนี้ด้วยนะครับเพราะ ทั้งมีไหมที่เราอาจจะเห็นคุณค่าสำคัญผ้าไหมที่สวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นไหมแพรวาไหม ยกดอกอย่างของยกดอกลำพูนเนี่ยบางคนอาจจะเห็นแค่เฉพาะ บางที่เอามาโชว์แต่ ปีนี้จะมีที่ได้รับรางวัล สวยงามมากท่านอาจจะเห็นว่าไหมผืนและราคาหลายแสนบาท ในงานนี้ด้วยนะครับงั้นก็เรามองว่าไฮไลท์ตรงนี้สำคัญแล้วก็อยากให้ ท่านได้ไป รับรู้รับข้อมูลนะครับแล้วก็เชิญชวนเลยเพราะว่าสินค้าเนี่ยเราได้กำชับว่าให้จำหน่ายขายในราคาที่ยุติธรรมนะครับไม่ให้แพงจนดูว่าจับต้องไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์หรือผ้าไหมหรือเส้นไหมหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆเนี่ยก็ อยู่ในราคายุติธรรมที่สามารถจับต้องได้นะครับ โดยเฉพาะนโยบายท่านปลัดกระทรวงบอกว่า คนไทยทำคนไทยใช้ก็ต้องมีราคาที่ยุติธรรมด้วยนะครับ ทีนี้ในกรอบแนวคิดเนี่ยเรามองว่า ไหมเลอค่าอย่างที่ว่าคำว่าความเลอค่าของไหมไทยเนี่ย มันแทบจะประเมินค่าไม่ได้เลยเพราะมันเป็นอาชีพดั้งเดิมมาแต่เนิ่นนานของคนไทยนะครับเราต้องรักษาอาชีพนี้ไว้ทำยังไงให้เกษตรกรได้มีโอกาสได้ มีตลาดรองรับเพราะฉะนั้นกรมหม่อนไหมก็ต้องจัดงานตรงนี้แหละเพื่อเป็นตลาดรองรับเกษตรกรที่มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ ผ้าไหมทั้งหลายนะครับ เส้นใหญ่สายใยภูมิปัญญาเท่ากับว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านจริงๆนะครับที่มีทั้งเทคนิคการทอที่สวยงามมีการใช้เส้นไหมจริงๆไหมเนี่ยถ้าเรามอง มีทั้งไหมอุตสาหกรรมและไหมหัตถกรรม ไหมหัตถกรรมเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นการใช้ เกษตรกรจากมือ จากหัตถกรรมทุกๆขั้นตอนเลยนะครับเราถึงมีการแสดงเรื่องตรานกยูงพระราชทานที่เรารับรองมาตรฐานให้เห็นว่า ผ้าไหมทุกผืนที่เรารับรองเนี่ยมีคุณค่ามีคุณภาพที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้อีกหลายๆส่วนที่อยากให้ กิจกรรมที่เรามานำเสนอเนี่ยได้ ให้ประชาชนได้รับรู้รับเห็นนะครับ
งานจะจัดขึ้นวันไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ตรงนี้ จุดที่ คิดว่ารองรับกับประชาชนจำนวนมากได้ก็คือที่เมืองทองธานีนะครับ Impact เมืองทองธานีในวันที่ 31 สิงหาคมนะครับถึงวันที่ 3 กันยายนนะครับ ในฮอที่ 6 ที่ 7 นะครับงั้นก็ คิดว่าเดินทางง่ายแล้วก็รองรับ สถานที่จอดรถอะไรต่างๆก็ มีจำนวนเพียงพอก็ทำให้สะดวกต่อการจัดงาน ในวันที่ 31 เนี่ยก็จะเชิญ กราบทูลเชิญสมเด็จพระเทพ รัตน์เนี่ยมาเป็นประธานในพิธีเปิดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ เชิญชวนประชาชนที่จะเข้าเฝ้าไป ชื่นชม หลายๆส่วนในกิจกรรมงานด้วยนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์นะครับ
เมตานิวครบสดทุกข่าว